สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถ มาเปลี่ยนกล่องนะครับ กับอาจารย์นะครับ กับน้าทรงนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เป็น2กล่องใบนี้ครับ เป็นกล่อง ATD E85 นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล่องแท็บนะครับ ตัวปรับ จุด องศาระเบิดใช่ไหม ถ้าผมพูดผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้นะ2กล่อง อันนี้ปรับบูทมาอยู่ที่ประมาณ 0.6 บาร์ ใช่ละบูทอยู่ที่ 0.6 บาร์ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่เราจะติดนะครับ นี่นะครับ เป็นกล่อง Realtek นะครับ 32 บิตนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องรุ่นใหม่นะครับ ใบไม่ใหญ่นะ ใบไม่ใหญ่เลยอะ หนึ่งฝ่ามือ ฝ่ามือผมเล็กนะ ฝ่ามือผมใหญ่กว่า ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของโน้ตบุ๊กนะ ไม่ใช่ครับนิดเดียว กล่องนี้เป็นกล่องสำหรับไททันโดยเฉพาะ ตอนนี้น้าทรงก็ กำลังจัดการ ตัดแต่งสายไฟนะครับ
ที่ไหนอ๋อ ติดแก๊สโอเค
โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้กล่องเดิมเรากำลังจะออกมาแล้ว ตัดมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่งกล่อง กล่องปรับองศาจุดระเบิดใช่ไหมตัวนี้นี่ มาแล้วครับ ของนี้ มีบายพาสมาให้ด้วย ต่อไปน่าจะเป็นกล่อง E85 คันนี้วิ่ง ขึ้นคันนี้ขึ้นไดโน่ได้120แรงม้า <laughs> มาแล้วนะครับ กล่องนี้ได้มา120แรงม้า โดยไม่ได้ เฉพาะ โดยไม่ได้จูนนะ ไม่ได้จูนใหม่ ไม่ได้อะไรเลย แต่คิดว่าถ้าจูนดีๆ น่าจะได้เยอะกว่านี้
นี่200ตัว เขาทำมาดีด้วย ท่อเสื้อเขาทำมาหมดแล้ว
โอเค ตอนนี้กำลัง ต่อสายไฟ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนที่ติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้คือโฉมหน้ากล่องนะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ เป็นกล่องของเดิม นี่ ดูกันชัดๆเลย ตัวนี้เป็นกล่องใหม่นะครับ รวม2กล่องไว้ในกล่องเดียวนะครับ และเพิ่ม ประสิทธิภาพความรวดเร็วในการอ่านข้อมูลนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ ทรงแกทำในที่ที่ไม่มีไฟก็ได้นะครับ เขามีตัวสร้างไฟ ของเล่นเยอะเนี่ย ตอนนี้ก็ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ก็บัดกรีสายแล้วก็รอ หุ้มฉนวน ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ ใส่กล่องเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ขั้นตอนการวัด จะใส่อุปกรณ์วัด AF แล้ว ลากสายแล้ว ตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วนะครับ รอไปจูนอย่างเดียว กล่องพร้อมแล้วนะครับ นี่วัดบูธของเรา ตอนนี้เข้าโหมด อะไรอยู่โหมดแก๊สแล้ว เออ
แต่ F ใช้ได้ครับ F ใช้ได้ เดี๋ยวเพิ่ม อันนี้เหยียบคลัตช์ไว้12ใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่มไปนิดนึงเพิ่มเป็น55จะได้ไม่บางมาก เนี่ยถ้าผมเนี่ยผมเพิ่มนะผมเพิ่มไปหน่อยนะ
เดี๋ยวเรายูเทิร์นได้ตรงนี้เลย
ยูเทิร์นได้เลยครับระวังรถซ้ายรถเขาเลี้ยวซ้ายมานะครับ
ใช่
กดไปเลยกำลังเป็นไง
ดีขึ้น
ดีกว่าเดิมไหมดีกว่าก่อนไหม
แต่จะได้ ติดคลัตช์
นี่ยูเทิร์นขวาเลยครับระวังรถซ้ายนะ ไปเลย รถมีกำลังดีใจ ไง ค่อยๆไปได้ไง
ถ้าเราไม่เค้นอะมันไปได้
ค่อยๆไหลไป
เออ
110 120ก็ได้
ใช่
ผมดู F ไง3กว่าได้ ขวาไปเลยเลยที่ต้องยูเทิร์นขวากดยาวเลยครับผมเหมือนหน้าขับอ่ะหน้าขับทั่วไป เกียร์5ไปเลยเกียร์5 110 120ผมเกียร์ประหยัดให้ ยังไงนะ47นะเกียร์5 110 120นี่โคตรประหยัดเลยกันนี่แล้วกำลังมีด้วยแต่นิดเดียวเดี๋ยวจูนคันเร่งให้หน่อยนึง อ๋อคันเร่งจูนไป5แล้ว ลองคันเร่ง7นะคันเร่งคือฉีดก่อนล่วงหน้า มันจะมีฉีดล่วงหน้าไง7เป็นไงบ้าง ไหนดีกันกดไปเลยมาไหม มาดีกว่าไหม
มาดีมาดี
นี่คือฉีดล่วงหน้าไง ก็คือมันมีระบบฉีดล่วงหน้าก็คือรถที่แบบเร่งคันเร่งบ่อยๆกดหนักๆอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือไม่ต้องรอสั่งว่าฉีดเรากล่องนี้สั่งได้เลย ไม่ต้องรอกล่องหลักสั่งเพราะกล่องหลักมันกว่าจะสั่งได้
อืมครับ
กดไปที่มาหรือเปล่า โอ้ตายแล้วครับ
ถ้าคลัตช์มาถ้าคลัตช์ดีนี่ปื๊ดไปเลยเนาะ
พื้นเลยครับนี่มันเหมือนรอ ครับเรา คัดนะคัดมานี่ดึงนะเนี่ย ยกได้แล้ว มักจะไหวไหม
ถ้ามันไหลๆไปเรื่อยๆมันพอได้ถ้ากระแทกปึ๊บ
ลื่น
104นี่บูทไปประมาณ มา
ตรงไปเลยตรงไปเลย
รอก่อนรอก่อน รอก่อนเสียว กลัว ไม่นั่งขับก่อน
โอเคยกครับ ออกซ้ายเด้อ เลยบ้านเนี่ย เป็นไงครับต่างไหม
ได้ได้ดีเลย
บอกแล้วมันต่างกันเอาเบาแต่ตำรวจ
ลองเงียบลองเงียบ
ไอสีส้มก็อยู่นี่นะ
ฮะ
ไอสีมาด้ากับสีส้มอ่ะลูกส้มกับ
อ๋อ
มาด้า BT50 นะอยู่ในนั้นน่ะ
มาด้าเหรอ อ๋อ
ขังอยู่ในนั้นตรงไปเลยครับตรงไปเลยเราเข้าทางนู้น เขาขังกันอยู่ในนั้นอ่ะเนี่ยมีเนี่ยคือมีทอกนะเนี่ย ไม่รู้เขาจูมาไงผมก็ไม่รู้นะทางนู้น ตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยไม่ต้องเข้านี่
ข้างในต้องไป